สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม เอ เค เอ เมามาโมสเตตัสกินมาม่าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม ขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่กับผมในรายการ <laughs> เนี่ยพูดซ้ำซะงั้นเบอร์แล้วนี่ <laughs> อยู่กับ BANPU นะครับผมนะ โอ้ตาย นะครับผม รูปแบบ กราฟที่ผมเปิดอยู่นี้อาจจะแปลกตาไปหน่อยนะครับผมเพราะว่า พอดีแพลตฟอร์มเดิมที่ผมเคยเคยใช้อยู่นะ เป็นประจำนะครับผมพอดีเขา ปิดแล้วก็ อัปเดตใหม่นะครับผมมันเลย login เข้าไปไม่ได้เขากำลังปรับปรุงอยู่นะครับผมก็เลยต้องสวิตช์มาใช้แพลตฟอร์มนี้เนาะแล้วร่องรอยอารยธรรมคราวที่แล้วที่เราทำไว้เนี่ยมันก็ต้องได้ทำใหม่หมดโอเคผมก็เลยถือโอกาสนะครับผม อลองนับคลื่นใหม่แล้วก็ลองมอง pattern ใหม่ๆของ BANPU ดูนะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมอ่ะ อันนี้ก็เป็นอ่า คลื่นหนึ่งนะครับผม อืม อืม ย่อลงมาก็เป็นคลื่นสองนะครับผมอันนี้ผมกำลังนับแบบ impulse นะครับผม ขึ้นมาก็เป็นคลื่นสามนะครับผมยาวสุดคลื่น bullish เนาะ อ่า ย่อลงมาเป็นคลื่นสี่นะครับผม อืม แล้วตรงนี้ก็เป็นคลื่นห้านะครับผม จบ impulse ครับ อืม ตัวใหญ่ไปไม่สวยเลย อ่ะยี่สิบแปดดูนะครับผมอ่ะโอเคใช้ได้ ยี่สิบแปด โอเคนะครับผม ก็จบแล้วนะครับผม impulse นะครับผมห้าคลื่นนะครับ เนาะ คลื่นสี่ก็ไม่ overlap คลื่น หัวของคลื่นหนึ่งนะครับผมโอเค ทีนี้ สิ่งที่เรากำลังจะดูต่อไปนี้ก็คือตรงนี้นะครับดูตรงเมาส์ผมนะเนี่ยกรอบนี้นะครับ ว่าตอนนี้ BANPU เขาทำอะไรอยู่นะครับผมแล้วก็ราคาเนี่ยย่อลงมาจน เข้าเขต Oversold ไป เรียบร้อยแล้วนะครับ ลงมาลึกมากเลยนะ ไม่ ไม่ใช่ลึกธรรมดาเลยนะครับ ลึกมากๆเลยนะครับเนี่ย อยู่แถวๆสิบหก สิบเจ็ดเลย สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เลยนะครับผม ลงมาลึกมากสำหรับ BANPU เนาะ โอเค งั้นเราซูมเข้ามา อ่า BANPU ทำอะไรอยู่นะครับผม คือถ้ามองอย่างนี้เราก็จะเห็นแบบ คือก่อนหน้านี้ผมมองว่าเฮ้ย เขาอาจจะเนี่ยเนี่ย ผม จะวาดนี่ให้ดู เนี่ย เนี่ย ผมมองว่าเขาอาจจะทำแบบ เฮ้ย อ่า descending นะครับผม อ่า คลิปก่อนหน้านี้ที่ผมทำเนาะ ย่อลงมา อาจจะฟึบนะครับผม อ่า ก็อาจจะทำเป็น descending นะครับผม แต่ มันไม่ใช่นะครับผม อ่า มันไม่ใช่ descending นะครับ เพราะผมรู้สึกว่ามัน เนี่ยนะ เอ๊ะ ฉันจะลบยังไงเนี่ย อ๋อ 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 คือผมไม่ค่อยถนัด แพลตฟอร์มนี้เท่าไหร่นะครับ เครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ก็เก๊ๆกลางๆนิดนึงนะครับ คือมันไม่ใช่ คือมันย่อลงลึก เร็วเกินไปนะครับผม ผมกลับมาดูดีๆนะครับผม ผมเห็น pattern นี้ นะครับ อ่า เดี๋ยวนะ ผมเห็น pattern นี้นะครับผม อ๋อ นะครับ อ่า อ่า โอเค นะครับผม ตรงนี้นะครับผม เขาเรียกว่ารูปแบบ HEAD and SHOUDER นะครับ อ่า นี่คือ BANPU เขากำลัง HEAD and SHOUDER นี่เอง เขากำลังทำ HEAD and SHOUDER นี่เองนะครับผม อ่า เดี๋ยวใส่ ชื่อเข้าไปหน่อย อ่า สะกดถูกไหมเนาะ เดี๋ยวนะครับ Head and Shoulder อ่า ถ้าสะกดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม อ่า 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 โอเค นี่คือรูปแบบ Head and Shoulder นะครับเพื่อนๆ นะ สังเกตตรงไหน ตรงนี้คือ Head ครับ อืม อ่า ตรงนี้คือ Head นะ ตรงนี้ก็เป็น SHOUDER จะเป็น left shoulder นะครับผม ผมว่าคอมผมแหลกแน่เลยเนี่ย left shoulder นะครับผม อ่า มี left แล้วก็ต้องมี right นะครับผม right right เดี๋ยวนะ ผมละกลัวสะกดผิดเหลือเกิน สะกดผิดก็อย่าถือสากันนะครับผม อ่า อ่า โอเค ไหล่ทั้งสองข้างนะครับผม คือตรงนี้นะครับ อ่า วันนี้เรามาค่อยๆดูกันนะครับผม นี่คือไหล่ทั้งสองข้างนะครับผม สังเกตตรงฐานนะครับ เนี่ย อยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ นะ อ่า นะครับผม ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วนะครับผม คือถ้าเรา ถ้า ถ้าผมสังเกตเห็นแพทเทิร์นนี้ก่อนหน้านี้นะ ผมก็จะมองบอกว่าเฮ้ยยังไงก็ลงแน่นอน นะครับผม อ่า แต่ตอนนั้นผม ผมยังมองว่าเขาอาจจะไปทำ descending triangle นะครับผม นะ แต่ที่จริงแล้วเขาตอนเนี้ยเขาทำ head and shoulder นะครับผม อ่า สำหรับBANPUเนี่ย ถ้ามาอย่างนี้ครับ ราคาก็ดิ่งนะครับผม ไม่ต้องถามหานะครับผม นะ อันนี้คือ head and shoulder นะครับผม งานเข้าเลยสิ อ่า คิดในใจ อย่าพึ่งครับ ตอนนี้เขาทำ oversold แล้วนะครับผม ผมมองว่ามันเป็นจังหวะเก็บมากกว่านะครับผม นะ ผมมองว่ามันเป็นจังหวะเก็บมากกว่านะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาให้แนวรับแนวต้านกันอีกทีหนึ่ง อันนี้ผมอยากให้ เดี๋ยวผมสวิตช์เข้ามา ให้เพื่อนๆได้ดูหุ้น อ่า เอ ดับเบิลยู ซี จำ pattern นี้ไว้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ เอ ดับเบิลยู ซี อ่า โอ้โห คอมผม lag แน่นอนนะครับ ตอนนี้ เห็นอะไรไหมครับ นี่ครับ อันนี้ HEAD ไง ไหลไง เนี่ย เนี่ย ดูข้างล่าง ดูฐาน เนี่ย เหมือนกันไหม เหมือนกันเป๊ะเลย แล้วราคาล่ะ ย่อลงมานะครับผม ทำ oversold หรือยัง ทำนะครับ นะ สังเกตนะ อ่า ทำ oversold หรือยัง ทำแล้ว แล้วก็ค่อยๆ อ่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยทำ oversold แล้ว แล้วเขาก็ค่อยๆยก low ขึ้นมานะครับผม แล้วก็เป็นเทรนใหม่ไปเลย นะครับ อืม นะ อันนี้ก็นับ Impulse ก็ได้นะครับผม นับเป็น Impulse Wave ก็ได้นะครับผม เห็นไหม จำ pattern นี้ไว้นะครับ อ่า กลับมาที่BANPU อ้าว <laughs> ผมมาขีดอะไรเนี่ย อ่ะ BANPU เหมือนไหม เหมือน นะครับผม ทำ oversold แล้วเนี่ย แบ่งไม้เก็บก็ผมรอดู อาร์ เอส ไอ เนี่ย ให้เขายก low ขึ้นเรื่อยๆนะครับผม นะ ให้เขาทำ Divergence กับราคาที่ร่วงลงมานะครับผม เนี่ยเนี่ยเนี่ย ราคาเนี่ยต้อง ทำ Divergence นะครับผม อ่า ราคาย่อลงมาเนาะ อ่ะ เดี๋ยวสีมันซ้ำกัน เปลี่ยนเป็นสีดำก็ได้ เนี่ย อาร์ เอส ไอ เนี่ยนะครับผม รอให้เขายก low เนาะ อ่า นะครับผม ยก low เป็น bullish divergence นะครับ เป็น bullish divergence นะครับผม เนี่ย ผมว่าเทรนใหม่BANPU กำลังรออยู่นะครับผม นะ สวยเลยนะครับผม โอ้ใครไม่ได้ชมคลิปนี้ ผมว่า พลาดแน่ๆเลยนะครับผมสำหรับแบบ เอฟ ซี BANPU นะครับ Head and Shoulder นะครับผมตอนนี้นะครับ อ่า โอเค คือถามว่าเก็บได้ไหม โอ้ย ผมว่ามันเริ่มเก็บได้แล้วนะครับผม สำหรับ BANPU เนาะ โอเค เข้าไปลอง อ่า หาแนวรับดูนะครับผม จังหวะนี้เขาลงอยู่ เราก็หาแนวรับก่อน เนาะ หาแนวรับไปก่อน อืม นะครับ ตีฟิโบแบบ extension นะครับผม อืม ก็แถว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 ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม ก็เนี่ยราคาที่เขาอยู่พอดี มันมีเหตุมีผลทั้งนั้นเลยนะครับผมนะ เนี่ยเขาก็ลงมาพักแถวๆเนี่ยเส้นฟิโบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยแถวเส้นฟิโบให้สิบบาทเก้าสิบสามเนี่ย ราคาเขาอยู่ก็สิบบาทเก้าสิบตังค์ เห็นไหม ตรงนี้ก็เป็นแนวรับที่มีนัยยะนะครับ สิบบาทเก้าสิบตังค์ อ่า เป็นแนวรับหนึ่งนะครับผม ถ้าหลุดลงมานะครับผม ก็ต้องบอกว่า BANPU อาจจะยาวหน่อยนะครับ ก็แถวๆเก้าบาทสิบตังค์ อ่า แถวๆนี้นะครับ อ่า แถวๆเก้าบาทสิบตังค์นะครับผม สำหรับ BANPU เนาะ ก็คือเขาย่อลงมา เอาแนวรับก่อนนะครับผม แนวต้านนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ให้ไปเลยก็ได้ ถ้าเป็น HEAD and SHOUDER นะครับผม ก็มารับแถวฐานนี่แหละนะครับ ฐานของเขานี่แหละ ชนผ่านไม่ผ่าน ชนแล้วไปต่อ ไม่ไปต่อ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแถวๆสิบสองบาทนะครับผม อืม แต่ยังไง แพทเทิร์นนี้ทรงนี้นะครับผม มันต้องขึ้นมาชนก่อนแน่ๆนะครับ อ่า ต่อให้ย่อไปไหนก็ช่างนะครับผม นะ รอดูจับจังหวะดูตรงที่ อาร์ เอส ไอ เนี่ยเขากำลังทำ bullish divergence นะครับผม กับราคาเนาะ ราคามันย่อลงมาแต่ อาร์ เอส ไอ เนี่ยยกโลขึ้น แสดงว่าเขากำลังเด้งแล้ว พอเขาเด้งขึ้นมาเนี่ย ส่วนมากเขาก็จะมาชนตรงนี้นะครับผม อาจจะเปลี่ยนสีสักหน่อย แนวต้านก็เป็นสีเขียวนะครับผม อ่า แนวต้านสีเขียวแถวๆสิบสองบาทเนี่ย เด้งเสร็จปุ๊บ ชนเสร็จปุ๊บ ไป อ่า อาจจะลงมาพักนะครับผม อาจจะลงมาพักนะครับ แล้วค่อยไปต่อนะ ก็ได้นะครับผม ก็นับเป็นคลื่นหนึ่งนะ คลื่น อ่า สั้นไป คลื่นสอง โอ้ยวาดไม่สวยเลย นะครับ ผมพิมพ์มาดีกว่า <laughs> นะ อ่า อาจจะนับเป็นหนึ่งนะครับผม คืนสอง โอ้ไม่ใช่แล้ว คืนสองนะครับผม แล้วก็ คืนสามแบบ impulse นะครับ อืม ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่ยังไงสิบ สิบสองบาทเนี่ย เด้งขึ้นมาชนแน่ๆนะครับผม เพราะว่าฐานของเขาอยู่ตรงนี้ Head Head and Shoulder เนี่ย จะเป็นลักษณะแบบนี้ ไม่หนีไปไหนครับผม นะ ไม่หนีไปไหนนะครับผม นะครับ สรุป สรุป สรุปนะครับผมแนวรับอยู่ที่ สิบ บาท เก้าสิบ ตังค์แล้วก็ เก้า บาท สิบ ตังค์เลย กว้างๆเลยนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าเขาจะลากลงไปลึกขนาดไหนเนาะ แต่ถ้า อาร์ เอส ไอ ยกโลขึ้นมาทำเป็น Bullish Divergence นะครับผม ก็หาจังหวะ เข้าได้เลยนะครับผมเนาะ เป้าก็อยู่ที่ สิบสอง บาทนะครับผม ยังไงก็ขึ้นมาชนฐาน ของเขาแน่นอนนะครับผม ฐานของไหล ฐานของไหลเขาแน่นอนนะครับผม สรุป BANPU ทำเป็น Head and Shoulder นะครับผมเนาะ โอเค ย้ำอีกทีหนึ่งครับ แนวรับอยู่ที่ สิบ บาท เก้าสิบ ตังค์แล้วก็ เก้า บาท สิบ ตังค์เนาะ แนวต้าน สิบสอง บาทก่อนนะครับผม รอนับขึ้นหนึ่งแล้วหาขึ้นสองแล้วค่อยไปหาแนวต้านในแถวขึ้นสามนะครับ โอเค สิ่งที่ผมกำลังพูดคุยแล้วก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำเพื่อนนั้นซื้อขายหุ้นตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผม การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่เข้ามาชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมกด Subscribe ไว้เลยสำหรับ BANPU นี้เดี๋ยวเราอัปเดตกันอีกแน่นอนนะครับ ไม่ผิดหวังแน่ๆ โอเค สุดท้ายท้ายสุดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวีดัสสวัสดีครับผม